ส่วนประกอบอื่นๆอีกมากมาย มีผลทำให้ร่างกายไม่เหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า ต้านการขาดออกซิเจน ปรับปรุงระบบการไหลเวียนโลหิต ระบบขับแยกของเหลวภายในร่างกาย ทั้งยังมีผลต่อหลอดเลือดหัวใจ การทำงานของไต และเหมาะกับคนที่ร่างกายอ่อนแอ ใช้รักษาเป็นเวลานานได้ไม่มีผลข้างเคียง มีผลเสริมชีวิตให้ยืนยาว สลายสารพิษสร้างเลือดฝาด ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า สถาบันค้นคว้าวิจัยสิ่งมีชีวิตของธิเบต และบริษัทหยิ่งฝงฮ่องกง ร่วมมือกันโดยใช้เทคโนโลยีชั้นสูง กรรมวิธีที่ทันสมัยบรรจุหงจิ่นเทียนเป็นชนิดแคปซูล นอกจากนี้ยังใช้ทาภายนอกได้ จะมีผลทำให้ผิวหน้านวลเนียนสวยงามขึ้น ในปีเดียวกันนี้ หงจิ่นเทียนโสมเบตยังได้รับรางวัลระดับชาติโดยกระทรวงสาธารณสุขของประเทศจีน ต่อมาได้รับการรับรองมาตรฐาน จี เอ็ม พี จากกระทรวงสาธารณสุขไทย ดังนั้นจึงได้รับตราสินค้าว่าหงจิ่นเทียนโสมเบต ในช่วงสองปีมานี้ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากหงจิ่นเทียนต่างก็ชมไม่ขาดปาก ไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของเขา คนชรา ชาวต่างชาติ มหาเศรษฐีหลายท่าน พระภิกษุและภิกษุณี ผู้ชำนาญวิชาชีพต่างๆ นายแพทย์และลูกค้าประชาชน โดยเฉพาะวงการเภสัชกรรม ต่างลงความคิดเห็นเดียวกัน โดยแนะนำหงจิ่นเทียนโสมเบต เป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเสริมบำรุงร่างกายที่ล้ำค่า เพราะธิเบตเป็นดินแดนแห่งธรรมชาติ ทำให้ผลิตภัณฑ์หงจิ่นเทียนโสมเบต คงคุณค่าและไม่หมดสิ้นไปจากธิเบตตลอดกาล
การได้รับสารอาหารต่างๆนั้น ควรได้จากการบริโภคอาหารหลักครบทั้งห้าหมู่ และรับประทานอาหารเสริมควบคู่กันไป ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเบตจ้างจือเป่า เป็นสมุนไพรจีนที่ล้ำค่าของธิเบต รับประทานก่อนนอนทุกคืน คืนละสองแคปซูล หนึ่งขวด บรรจุ สามสิบ แคปซูล ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเบตจะช่วยทำให้ผิวพรรณนวลเนียน และเสริมความงาม โสมเบตผลิตและจำหน่ายโดย บริษัท